อะไรอะเดมี่ตัวอะไรคะ
แมว
แล้วแมวร้องยังไงอะลูก แมวสีอะไรคะ
สีดำ
อุ้ยตาสีเหลือง
มันตาสีเหลืองเหรอเดมี่
ไม่
ใช่อ้าว
ว่ายายเห็นสีเหลืองนะ
ใช่ แมว
แมวแมวแมว
มาจะไม่อุ้มแมว
เดมี่จะอุ้มแมวเหรอลูกแม
น่าเห็นไหมเห็นไหมหนูดูตามันที่ว่าสีอะไร
วเขาตาสีอะไร
ตาสีดำ
ตาสีดำ
น่ะน่ะ
เนาะนะเดมี่ดูตาสีอะไร
น่ะน่ะน่ะดูนะ มันหลบตาหนูอยู่เรื่อยเลย
เดมี่แมวเขาตาสีอะไรเห็นยังลูก
ขาวดำ
เดมี่จะทำอะไรจะอุ้มแมวเหรอคะ
แม่ลงเอียงเนี่ย
ทำยังไงเดมี่
มันหนีไปแล้ว มันหนีหนูแล้ว